สวัสดีค่ะเพื่อนสวยมาก สวยนี่คืออะไรนางแบบใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ จะเป็น วิวของบ้านของคุณลุงนะคะ วันนี้ให้ชมเลยนะคะ อันนี้นะคะ ก็วันนี้มาเยี่ยมคุณลุงนะคะ ดอกไม้สวยๆเดี๋ยวจะชมอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน ก็ ไม่อยากให้เห็นคุณลุงด้วยนะคะ เห็นเห็นแล้วนะคะคิดหวังว่าเขาคงไม่ว่าอะไรนะคะ คุณลุงขอโทษนะคะ ตอนนี้เอาวิวใหม่นะคะ วิวใหม่นะคะ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ ไม่เคยเอาเซลฟี่อย่างนี้เลยนะคะเรามีมาเพิ่งซื้อไม้เซลฟี่มานะคะ เห็นนะคะ วันนี้เราตื่นเต้นกับไม้เซลฟี่ใหม่นะคะ ยังไม่เคยมีนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆวันนี้มีความสุขมากนะคะ แต่ถ่ายตอนเย็นนะคะกลางวันมันร้อนมากเลยอะ โอ้ ฮัลลาลา ฮัลลาลา เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ชม ชมดอกไม้สวยๆมันมีเยอะนะคะเนี่ย แต่ว่าวันนี้ ตื่นเต้นกับไม้เซลฟี่ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะให้ชม อดอกไม้เลยนะคะ แบบชัดๆเลยนะคะ วันนี้แบบ อันนี้บ้านคุณลุงนะคะก็สวยมากอ๋อ thank you โอ้ยดูนะคะ ลูกอะไร อุ้ยน่ารักมาก น่ารักมาก อ้าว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  วันนี้คุณลุงใจดีนะคะ เขาบอกว่าได้เลยแต่จริงเขาเป็นเพื่อนของคุณลุงตัวนาดนะคะ สามีพี่เพนนะคะ อันนี้นะคะ นะคะเพื่อนๆ ก็ให้ดูนะคะ จะสวยมาก เดี๋ยวเรา เข้าไปใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้นี่ชมนี่นะคะ ต้นต้นเฟื่องฟ้านะคะ สีอะไรไม่ทราบค่ะ อันนี้นิดหนึ่งนะคะ อ้าวไปต่อเลยนะคะ อันนี้ดอกคุณลุงนะคะ อันนี้นะคะ ดอกน่ารักมากค่ะ กล้วยไม้กำลังออกนะคะ อันนี้สีแดง สีแดงอยู่นะคะเนี่ย อ่า มีดอกเดียว เพิ่งได้ไม้เซลฟี่นะคะ ก็อยากทดสอบนะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ มีดอกนิดเดียวนะคะ มันสดหรือเปล่าคะ อ้าว ยังไม่เหี่ยวนะเจ้าค่ะ ดูนะคะ น่าสงสารจังเลย นี่จะเป็นสนามของเขานะคะ อันนี้ดอกไม้อีกนะคะ อันนี้ดอก ดอกพุดหรือเปล่าคะ อันนี้น่าจะใช่นะคะ ชมดอกพุดใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ มันเป็นสีขาวมันกำลังสวยงามนะคะเนี่ย สวยมากค่ะ อ้าว กล้วยไม้สีแดงนะคะ หนึ่งดอกนะคะ มาแล้วค่ะ อันนี้ยังสดใสนะคะ นี่ อุ้ย สวยมาก สวยมาก อ่า สวยมากค่ะ ก็จะมีอีกนะคะ อันนี้ สีเหลืองนะคะ เดี๋ยวขอไปใกล้ๆเลยนะคะ สีเหลือง สีเหลืองไปเลยนะคะ อันนี้ต้นชบานะคะเพื่อนๆ นิดนึงนะคะ นิดหนึ่งค่ะ อันนี้รั้วเขานะสวยมากนะคะ ร่มเย็นนะคะ ก็อยากมีภาพสวยๆอย่างนี้มาให้เพื่อนๆชมนะคะ อันนี้มันก็จะมีดอกอีกสี สีชมพูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวมุด